ไหนอะ
ไปละ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารถ pony car นะคะ pony car คืออะไรคะ คือคันนี้ค่ะ Ford Mustang นะคะ ไปฟังเสียงนะ อ้าว เก็บค่าแชร์นี่ไงคะ โอ้เครื่องแรง ยอดเลยค่ะ
ซื้อไปจ่ายตลาดได้นะคะ
โอ้เดี๋ยวเก็บค่าแชร์ค่ะ
ซื้อไปจ่ายตลาดคูบอลตรงนี้
ค่ะรู้สึกมีบุญวาสนามากเลยบุญตูดเลยนี่
ค่ะ
ได้นั่งโหนะว้ายเขาบอกว่าเวลาลงต้องลงอย่างนี้นะคะ
นั่งเบาะหลังนั่งเบาะหลังเลยค่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ยังไงอะนะผมไม่ได้กลัวผมกลัวประตูหัก
กลัวกลัวพื้นทรุด
เมื่อกี้ได้ถ่ายทันไหมคะตอนลงอ๋อโอเคค่ะ
ทันค่ะ อะไรกิ้งมาเลยค่ะตกใจค่ะ
พอแล้วค่ะกด save เลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายค่ะ